ข้อดีของผู้ชายอบอุ่นนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังมองหาแฟนนะครับคู่ชีวิตหรือคนที่จะคบกันครับสิ่งหนึ่งนะครับอยากให้พิจารณาคือพยายามมองหาผู้ชายอบอุ่นนะครับนิยามผู้ชายอบอุ่นคืออะไรก็คือว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางของผู้ชายที่มีความ masculine มากเกินไปนะครับซึ่งบางทีอาจจะกลายเป็น toxic masculine หรือผู้ชายที่เย็นชาเกินไปหรือ robot เกินไปหรือ loser เกินไปนะครับผู้ชายอบอุ่นก็จะอยู่กลางๆนะครับซึ่งลักษณะของผู้ชายอบอุ่นจะมีดังนี้นะครับข้อที่1นะครับคือมีความเป็นผู้ชายแต่ก็เคารพให้เกียรติผู้หญิงซึ่งผู้ชายประเภทนี้ก็เป็นผู้ชายที่มี masculine ที่ค่อนข้างสูงและก็ feminine ที่สมดุลก็คือคนที่มี masculine สูงคือเขาจะมีเป้าหมายเขาจะมีความรับผิดชอบแล้วก็อยากดูแลผู้หญิงครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะถูกเติมเต็มนะครับ feminine จากแม่เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดีหรือน้องสาวอย่างดีทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงไม่ทะเลาะกับผู้หญิงไม่ด่าผู้หญิงไม่ว่าผู้หญิงนะครับเวลาผู้หญิงมีปัญหาหรือระบายอารมณ์เขาก็จะสงบสุขแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายหรือไม่ทำร้ายจิตใจให้รุนแรงครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงเพราะอยู่กับผู้หญิงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงเป็นอย่างดีนะครับข้อที่2ครับคือเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกนะครับแต่เป็นคนที่ไม่บังคับแล้วก็ให้อิสระนะครับซึ่งข้อนี้ก็สำคัญมากครับเพราะว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยความใส่ใจในความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความสุขที่จะอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นคนสำคัญนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะให้อิสระนะครับความเป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่ทำตามใจตัวเองสูงแล้วก็ไม่ได้ใช้ตรรกะหรือเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปอยู่ผู้ชายบางคนที่มีอีโก้เยอะแล้วก็จะอะไรอะไรก็ต้องมีเหตุมีผลทุกเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่สามารถแสดงตัวตนของตัวเองออกมาแล้วก็ทำให้กลายเป็นคนซึมเศร้าแล้วสุดท้ายเนี่ยพอไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนอะ feminine ก็ไม่ออกพอ feminine ไม่ออกผู้ชายก็จะไปหาคนอื่นนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ชายที่ให้อิสระในการแสดงความรู้สึกแล้วก็ใส่ใจในความรู้สึกของผู้หญิงคือมีความตามใจนะครับเหมือนพ่อที่ตามใจลูกครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นก็จะหลั่ง feminine ออกมาแล้วก็จะทำให้มอบ feminine ตัวนี้ให้ผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงเองก็จะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็เติมเต็มตัวเองด้วยนะครับข้อ3ครับก็คือเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับแต่ก็มีความยืดหยุ่นนะครับคนซื่อสัตย์ก็จะเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์คือจะขึ้นจะลงตรงเวลานะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความยืดหยุ่นคือไม่ได้ร้อนไปหรือไม่ได้เย็นไปนะครับบางทีก็อาจจะมีร้อนบางช่วงก็เหมือนกับว่าดวงอาทิตย์ที่ว่าตอนเที่ยงร้อนแต่ตอนเช้าตอนเย็นอบอุ่นนะครับแล้วก็คนพวกนี้เขาจะไม่มีความเป็นอีโก้ครับเขาก็พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่พัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานะครับเหมือนกับว่าเวลาที่มีการทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันหรือมีปัญหากันเนี่ยเขาจะกลับมาดูตัวเองเขาจะมาเปลี่ยนตัวเองแล้วก็กลับมาเรียนรู้พัฒนาบางคนก็จะไป ศึกษาด้านจิตวิทยาบางคนก็ไปศึกษาเรื่อง mindset นะครับต่างกันนะครับกับผู้ชายบางคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนซื่อสัตย์แต่ว่าเป็น robot จ๋าก็คือว่าไม่ยอมพัฒนาตัวเองคิดว่าตัวเอง perfect คิดว่าตัวเองดีแล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่อยู่ด้วยก็จะทุกข์ใจนะครับเพราะว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูกครับแต่มันต้องปรับตัวเข้าหากันถ้าเกิดไปเจอผู้ชายที่ไม่มีความยืดหยุ่นเนี่ยผู้หญิงก็จะทุกข์ใจมากนะครับเพราะว่าเอะอะก็ต้องทำตามเขาและสุดท้ายก็จะนำไปสู่การเป็นซึมเศร้าครับเพราะนั้นนี่คือ3ข้อนะครับที่อยากให้ผู้หญิงเป็นคนพิจารณาครับเวลาเราดูว่าผู้ชายคนนี้อบอุ่นเนี่ยอันแรกคือเราจะเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ความสัมพันธ์ดีกับแม่ของเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเจอผู้ชายลักษณะนี้ก็คือให้ดูแลเขาดีๆนะครับเติมเต็มเขาให้ดีนะครับแล้วก็รักษาเขาให้ดีแล้วก็ผู้ชายคนนี้จะกลายเป็นพ่อที่ดีและสามีที่ดีในอนาคตนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่ยังไม่หล่อหรือไม่มีฐานะการเงินดีเหมือนคนอื่นแต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ครอบครัวอยู่กันได้อย่างยาวนานแล้วก็มีความสุขถ้าเกิดมีลูกก็จะเลี้ยงลูกออกมาดีมากๆครับใครสนใจอยากเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์หรืออยากปลดล็อกตัวเองนะครับให้เป็นผู้หญิงที่ดีขึ้นนะครับให้เป็นแม่ที่ดีขึ้นให้เป็นพ่อที่ดีขึ้นก็ติดต่อ coaching นะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยปลดล็อกปมต่างๆแล้วทำให้ตัวเองมีความยืดหยุ่นในทางอารมณ์ความคิดจิตใจมากกว่าเดิมนะครับก็ติดต่อมาได้ครับพิมพ์ PC นะครับรักและห่วงใย Coach Adinan